ถ้าจะเป็นท่านอนเรา adapt เรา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 ประยุกต์เอาใช้ตรงนี้นอนกดคลึงนี้ได้เหมือนท่านวดศีรษะธรรมดาเวลาเราผ่อนเรานวดผ่อนคลาย หมอนวดที่นี่ห้ามนวดขยำเด็ดขาดลูกศิษย์อาจารย์อ๋อยอาจารย์หมอภูมิห้ามขยำเราเป็นผู้บำบัดหรือเป็นนักบำบัดแล้วเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยแล้วเราจะต้องนวด คือนวดกันจริงๆจังๆการนวดในสมัยโบราณเนี่ยเขาเอาไว้นวดเจ้านายนะคะเอาไว้นวดพวกเจ้านายเจ้าขุนมูลวังหม่อมอะไรอย่างเงี้ยเขาเอาไว้นวดในนั้นเขาก็เลยเรียกว่าราชสำนักนะคะ เราจะใช้สูตรราชสำนักเอาเข้ามาช่วยด้วยเพราะการนวดราชสำนักใช้มืออย่างเดียวนิ้วมืออย่างเดียวนะคะไม่ใช้ศอกไม่ใช้เข่าและเป็นการนวดที่แบบสุภาพเราทำงานจริงเราอาจจะต้องใช้ทั้งเฉลยศักดิ์และราชสำนัก ปกติเฉลยศักดิ์เนี่ยก็จะเป็นการนวดผ่อนคลายนะคะเป็นการนวดแบบเขาเรียกว่าเป็นการนวดพื้นบ้านนวดทั่วๆไปนะมาเส้นกาลทารีออกเป็นกี่เส้น ต้องตอบให้หมดนะกาลทารีมันสี่เส้นนะคะมันก็จะวิ่งแล่นมาตามมือทั้งสองข้างขาทั้งสองข้างนั้นเวลาที่เรา มีปัญหาที่เส้นกาลทารีหรือระบบย่อยของอาหารไม่ดีมันก็จะมาออกที่มือเรารู้สึกมือเกร็งนิ้วล็อกมือชาต้องมาแก้
อาจารย์จะให้ รำลึกถึงสิ่งเหล่านี้ก่อนนะเราจะมีระเบียบวินัย แสงสว่างนำทางชีวิต เราจะมีความเมตตากรุณา พระองค์ เราจะมีธรรมะ นะครับเป็นแสงสว่างนำชีวิตบรรทัดฐานตรงนี้มันจะให้ทุกคนเอาจิตมารวมกัน เป็นเส้นทางเดียวกัน คือความละเอียดของมันอยู่ที่นะครับศาสตร์และศิลป์ ศาสตร์นั่นคือการรักษาการร่ำเรียนจากตำราหรือครูบาอาจารย์ ศิลปะ นะครับ ศิลปะคือการวาด ไหวพริบสติปัญญา นะครับคือจิตที่เราจะต้องสั่งกาย เขาเรียกว่าจิตเราจะต้องเป็นผู้ใสสะอาด จิตเราจะต้องเป็นผู้คิดดีทำดี นะครับภาวะความผู้นำ กับภาวะความผู้ตามมันจะคิดแตกต่างกัน เราจะเป็นบุคคลที่ถูกยกระดับขึ้นมานะครับ เราจะเป็นผู้เสียสละเป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้นำแห่งความสิ่งดีๆสู่สังคมและประเทศชาติ นะครับเพราะวันนี้เราถึงจะต้องสร้างค่าสร้างมูลค่าที่ตัวของเราเอง ยิ่งมีหนี้มีสินเยอะแยะมากมายเพราะเราไม่มีผู้นำ ถ้าเรามีผู้นำนำพาเราไปสู่จุดเป้าหมายของงานที่สำเร็จประสบในชีวิตนะครับ เราจะสำเร็จ อ่าเคยนวดชั่วโมงละหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยเท่าเดิมมาแหละ เก็บแล้วคิดเฮ้ยอาจารย์ว่าอย่างนี้เป็นไงเนาะไม่ต้องเชื่อ และใช้จิตสติปัญญา นะครับว่าอาจารย์พูดถูกหรือไม่ เวลาที่คุณเอาลงภาคปฏิบัติแล้วมันหายหรือไม่นั่นคือคำตอบ อาจารย์มาพูดนะตรงนี้บอกแก้อย่างนี้แก้อย่างนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งเชื่อ ใครพูดอะไรก็ได้เยอะแยะโอ้ยฉันรักษาเก่งฉันโอ้ยท่านขักนี่หลักสูตรห้าร้อยปีกดปุ๊บหายปั๊บ ถ้าผู้ใดมีขี่อย่างอื่นเนี่ยนะ เช่น ขี่อิจฉาขี่เกียรติ รับรองว่าไปไม่ถึงดวงดาว เพราะคุณเป็นหมอที่ดีไม่ได้ ก่อนที่คุณทุกคนน่ะถามว่าทุกคนจะไปมาเป็นหมอเนี่ย ทุกคนมีเป้าหมายอะไร อยากได้เงินหรืออยากช่วยคน อยากช่วยคน นะครับเพราะฉะนั้นจำคำนี้ไว้ว่าเราจะมีธรรมะเป็นแสงสว่าง คือธรรมะสอนให้เราเป็นผู้ให้เป็นผู้เมตตาเป็นผู้แบ่งปัน ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเป็นผู้กูจะเอาเงินอย่างเดียว นะครับคุณลืมข้อนี้เลย จรรยาบรรณแพทย์ ต้องมีธรรมะ ใครที่ทำดี เราก็สรรเสริญเขา จำข้อนี้ไว้เลย นะใครที่ทำเดินทำดีแล้วก็สรรเสริญเขา โอ้ยจะมันขี้เดียดเด้ ซึ่งมันนั่นบ่ นะอาจารย์ รักเนี่ย โรคที่เราจะต้องไปหาหมอนี่นะอะไรต่างๆนี่นะหนึ่งนะครับถ้าไม่เกี่ยวกับเชื้อโรคนะครับ อย่าไป ที่มาสร้างให้เราเนี่ยจะมาสร้างเราเป็นหมอนะเนี่ย เป็นหมอที่เก่ง ผู้ใดกับว้าวผู้ใดมึงจะมาหลอกกินกันกูเด้ วันนี้ศาสตร์การรักษาหรือศาสตร์อะไรที่ วิชาอาจารย์ได้ ชี้ให้เนี่ย เก็บลึกเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มงานลูกศิษย์ของอาจารย์หมอภูมิและหมอธนาจะไม่มีประเด็นนี้เด็ดขาด ถ้าคุณมีณวันนี้คุณให้จรรยาบรรณว่าเราจะเป็นเราจะมีธรรมะ คุณจำไว้เลยนะ มันจะขัดในจุดดวงจิตของคุณ เวลาบางครั้งเนี่ยนะฮะ คืออาจารย์จะบอกไว้ว่าตั้งแต่ชีวิตที่ผ่านมานะ เดินทางมากับ นี่จะอายุห้าสิบปีแล้ว ขอเวลาส่วนที่เหลือเนี่ยนะ นำพาชีวิตลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะ คนไหนอยากคนไหนยากจนก็ปลดล็อกให้เขาซะ ถ้าวันนี้เอาบอกไว้ให้นะ ถ้าวันนี้เป็นลูกศิษย์ดอกเตอร์ภูมินะ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ภูมิหรืออาจารย์ธานานะ ถ้าป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมเป็นโรคกระดูกเป็นโรคความดันสูงโรคหัวใจนะ กลับไปบวชใหม่ซะฝากนะครับว่ากระดาษก็คือกระดาษ แต่สิ่งที่คุณจะต้องยึดหลักคือคุณมีคุณธรรม ถ้าถามว่าวันนี้คุณไปช่วย คนเนี้ย พ่อแม่คนเนี้ยข้อเข่าเสื่อมเขาพิการนะเขาพิการอยู่เนี่ยแล้วคุณไม่มีใบแต่คุณไปช่วยเขาเนี่ยคุณคิดว่าคุณทำถูกต้องหรือไม่ ถูกต้องไหม นะฮะเพราะฉะนั้น ที่พูดประเด็นนี้ก็คือว่าอย่ามองคนด้วยใบกระดาษ อย่ามองความสามารถคนด้วย วุฒิการศึกษา จงมองเขาที่วาระจิตของเขาว่าเขาเจตนาช่วยหรือไม่ เขาช่วยให้คนนั้นดีขึ้นคุณต้องสรรเสริญเขา คุณต้องยกย่องเขาวันนี้คุณอาจจะจบด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นะ แต่ว่าคุณทำไม่ได้เหมือนเขา คุณก็ต้อง ทำไงครับ ยกย่องเขา คุณจะเรียนมาจาก ที่ไหนก็ช่าง แต่วันนี้คุณมาเข้าที่นี่คุณต้องเข้าสู่ระบบ ของความเป็นผู้นำ ไม่ใช่ความเป็นผู้ตาม ผู้ตามมันตามมาทั้งชีวิตแล้วใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราจะสอนให้คุณเป็นผู้นำ สอนให้คุณเป็นหมอที่เก่ง นะครับ หลักสูตรนี้ไม่มีสอนที่อื่น มีสอนที่นี่ นะครับเพราะคนคนนี้อาจารย์ทั้งสองท่านจะเป็นคนถ่ายทอดสิ่งที่เรียนรู้มาทั้งชีวิต แต่ที่นี่เมตตาเราใช่หรือไม่ เห็นไหมเพราะอะไรครับเพราะเจ้าของสวนนงนุช พี่เพนคุณโต้งนะครับมีจิตใจคุณธรรมสูงส่งแล้ว เพราะนั้นน่ะสิ่งที่อยากจะถ่ายทอดวันนี้อยากจะบอกด้วยความรู้สึกว่าเรารักทุกคน เราใส่ใจทุกคนเราอยากให้ทุกคนเป็นคนดีเราอยากให้ทุกคนหมดหนี้หมดสิน เป็นหมอที่เก่ง นะครับนี่คือจุดที่จะสร้างประวัติศาสตร์ถ้าวันนี้เรารักษาโรคได้ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดอาการเราเป็นหมอไหม เก่งไหม เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราจะได้ไปการแพทย์แผนไทยนะบอกไว้ให้การแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์ไทยเนี่ย มันเป็น คุณลักษณะพิเศษ มันเป็นวิชาความรู้ซึ่งเกิดมาจาก ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งด้านวิชาการทั้งทางวิทยาศาสตร์ อาจารย์อยากจะบอกถ่ายทอดตรงนี้ออกไปสู่ลูกศิษย์ทุกคน วันนี้อย่าท้อท้อได้แต่อย่าถอย เราต้องมีความอดทนเราต้องรู้จริงถ้าถามว่าวันนี้คุณเป็นคนที่ถูกยอมรับในสังคมคุณเป็นคนเก่งแล้วถามว่าเงินเดือนคุณจะขึ้นไหม เงินเดือนก็ถูกปรับขึ้น นะครับวันนี้มาแม่นนวดอยู่มันชั่วโมงละห้าสิบบาทร้อยนั่นก็อยู่สั้นแหละ มันไม่มันไม่ขึ้นหรอกเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้ยกระดับตัวเองขึ้น คุณอยู่กับ สิ่งเดิมๆนะครับคุณอยู่กับความคิดเดิมๆเพราะฉะนั้น ที่ใดไม่มีระเบียบวินัยที่นั้นก็พังเหมือนกัน นะครับอย่าให้คนอื่นเขาว่า เอ้ยหมอนวดมันบ่ค่อยมีระเบียบ เราไม่อยากได้ยินประโยคนี้ นี่คืออะไรครับเราเห็นอะไรเราเห็นคนที่ไม่มีสติปัญญา นะครับคุณจบเรียนสูงเป็นด็อกเตอร์ด็อกอะไรก็ช่างนักวิชาการเก่งมาก แต่วันนี้คุณไม่ใช้หลักคำว่าคุณธรรม นะ กลัวไหมกับการทำความดี อ่า กลัวไหม ไม่กลัวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราคิดว่าเราทำดีเราอย่ากลัว ประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์ มาพูดให้ฟัง มาเขียนเป็นแพทเทิร์น ให้ฟังว่า วันนี้นะครับด้วยบริบทของอาจารย์ที่ศึกษามานะครับ อาจารย์ได้อะไรมา จิตสั่งกายมันก็บอกตรงๆโดยประโยคมันอยู่แล้วว่าจิตสั่งกาย วันนี้เราไม่ให้กายมาสั่งจิตเรานะ คือจิต ที่ดีของเรานะครับแต่สำนักอาจารย์ภูมิและอาจารย์ธนนาวันนี้ต้องการให้คุณเป็นคนดี ต้องการสร้างคุณเป็นหมอที่ดี ต้องการเป็น แพทย์ที่ดีของแผ่นดิน เพราะนั้นเราจะเป็นปราชญ์สองแผ่นดินคือผู้ที่มีสติปัญญาทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินช่วยเหลือประชาชนและสังคม เนี่ยนี่คือการสร้างยกระดับและมาตรฐาน คุณค่าของคน นะครับคุณโตขึ้นมาคุณมาเป็นแพทย์ที่เก่ง คุณได้เงินเดือน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คุณโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนมาเรียนณวันนี้นะฮะ มันเป็นการสร้างมูลค่าต่างชาติรู้จากประเทศไทยของการแพทย์แผนไทยคือการนวดไทยเท่านั้น เห็นไหมครับแต่จริงๆแล้วการแพทย์แผนไทยของประเทศไทยมีเชิงลึกอีกต้องมากมาย แต่ไม่เคยหยิบยกขึ้นมา แพทย์ไทยไม่แพ้ชาติในโลกนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจดจำเอาไว้ ถึงบอกว่าวันนี้คือเสน่ห์ของแพทย์ไทยของภูมิปัญญาไทย